มาทุกคน กินข้าวต้มรอบเย็น รุ่นได้หยอดน้ำข้าวต้มทุกคน เป็นกำลังใจให้กันทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะทุกคน แม่เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่ช่วงนี้ ตอนเช้าต้องออกกำลังกายบ้างอะไรบ้าง เพื่อนๆแม่เนก็จะไปดูหลังบ้านให้นะทุกคน กินอะไรไม่ได้ทุกคน กินได้นิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นต้มๆอะไรอย่างนี้ได้อยู่ แม่เนก็เลยกินแต่ข้าวต้ม ขนาดก๋วยเตี๋ยวเป็นของที่แม่เนชอบกินนะ กินไม่ได้ กินเข้าไปแล้วเมื่อวานเนี่ย กินเข้าไป กินได้กินแต่น้ำ ถ้าเป็นซดๆน้ำเนี่ย พอให้โล่งๆหน่อยเนาะทุกคนเนาะ พยายามหาอะไรที่แบบ เฮ้ยคิดว่ามันอร่อยที่สุดอะ วันนั้นแม่นีอยู่งานแม่นีเดินไปทางวันหาของกิน ซื้อมาก็กินไม่ได้ทุกคน ยังไงก็ ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน ไม่เนี่ย ไม่มีอะไรมาก ไม่เป็นไข้เป็นอะไรนะทุกคน แต่เหมือนไม่มีกำลัง ไม่มีแรงอ่ะ เหมือนไม่มีแรงอะ กินอะไรเข้าไปก็ไม่มีแรงน่ะ ทุกคนเคยเป็นไหม แม่นีเป็นคนที่ชอบกินมากคือทอดปลาทู มันคืออาหารที่เลิศรสสำหรับแม่นีเลยทอดปลาทูนะ ซื้อมากินแล้ว กินไม่ได้ แต่ก็ยังดีนะนึกอยากอย่างข้าวต้มอย่างเงี้ย มีความรู้สึกว่านึกอยากแต่ถ้าไม่นึกเลยนี่แย่เลยนะทุกคน ยังไงก็ดูแลสุขภาพกันนะทุกคน กินให้ตรงตามเวลา ไม่นี่เนี่ยกรดไหลย้อนเลย กินให้ตรงตามเวลาเสร็จแล้ว รอบดึกอะอย่ากินเป็นดีที่สุด พักผ่อนให้เพียงพอ พักผ่อนนี่สำคัญเลย ยิ่งอายุเยอะทุกคน เดี๋ยววูบนะดูแลสุขภาพนะทุกคนนะ เป็นห่วงทุกคนเหมือนกัน เพื่อนๆ ถ้าเข้ามาเห็นก็ ดูแลสุขภาพนะ คลิปนี้แม่นีก็มานั่งกิน ข้าวต้ม มาเต็งทุกคน แล้วก็มาบอกพูดเรื่องสุขภาพให้ฟัง เมื่อเช้าแม่นีก็ออกกำลังกาย ออกทุกวันอยู่แล้ว นิดๆหน่อยๆไม่ต้องออกทุกคน เพราะว่าเราอายุเยอะ อย่างน้อยก็ให้มันมีภูมิต้านทานนิดนึงนะทุกคนเนาะ พักผ่อนนั่นแหละ แม่นีคิดว่าแม่นีพักผ่อนด้วยไม่พอ นอนดึกทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามาทักทายกัน เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ วันนี้ขอตัวนะ บ๊ายบาย เลิฟเลิฟ สวัสดีจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ